สถาบันพระบรมราชชนกเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่เฉพาะทางทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพที่จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาอยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณาสุขเพื่อผลิตและพัฒนาบุคลากรตามความต้องการของกระทรวงสาธารณาสุขให้การศึกษาส่สาสงเสริมวิชาการและวิชาชีพสอนวิจัยและให้บริการวิชาการแก่สังคมคณะสาธารณาสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกผลิตบุคลากรด้านสุขภาพปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเน้นในการยกระดับสภาวะสุขภาพของประชาชนแบบบูรณาการจากหลากหลายของสหวิชาชีพตั้งแต่ปีพุทธศักราช2498วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลกคณะสาธารณสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุขตั้งอยู่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกในพื้นที่82ไร่พื้นที่สำหรับการเรียนรู้เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆมากมายที่จะเติมเต็มความสุขให้กับการดำเนินชีวิตเป็นวิทยาลัยลำดับที่4จากทั้งหมด7วิทยาลัยทั่วประเทศ ในปีพุทธศักราช2537ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระนิฐิธิราที่ราชากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลกโดยวิทยาลัยได้กำหนดเอกลักษณ์ในการผลิตและพัฒนาบุคลากรไว้ว่าสร้างคนจากชุมชนเพื่อตอบสนองระบบสุขภาพชุมชน และให้อัตลักษณ์ของบัณฑิตไว้ว่าบริการสุขภาพด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ปัจจุบันวิทยาลัยการสาธารณสุขซิรินทรจังหวัดพิษณุโลกได้มีการจัดการศึกษาทั้งสิ้น4หลักสูตรแบ่งเป็นหลักสูตรปริญญาตรี3หลักสูตรและหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง1หลักสูตรหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถมีทักษะวิชาชีพมีความชำนาญด้านสาธารณสุขในการพัฒนาเสริมสร้างปัญญาความเป็นเลิศทางวิชาการจริยธรรมจรรยาบรรณและทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและเหมาะสมกับประชาชนทั่วไปสร้างนวัตกรรมด้านสุขภาพร่วมกันระหว่างเครือข่าย หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาทันตะสาธารณสุขผลิตบัณฑิตด้านทันตะสาธารณสุขให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการสุขภาพช่องปากและสุขภาพชุมชนมีทักษะในการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมและให้บริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์มีคุณธรรมจริยธรรมมีจิตสาธารณะรักษาสิทธิ์ของผู้ใช้บริการ และเป็นแบบอย่างที่ดีด้านสุขภาพจัดการสุขภาพช่องปากและสุขภาพชุมชนวางแผนแก้ไขปัญหาและพัฒนางานสาธารณสุขเชิงรุกบนพื้นฐานการคิดอย่างเป็นระบบเพื่อตอบสนองความต้องการกำลังคนด้านสาธารณสุขและรองรับการพัฒนาระบบบริการสุขภาพของประเทศหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยหลักสูตรที่ผลิตบัณฑิต ให้มีคุณธรรมความรู้และว,วิชาชีพด้านการแพทย์แผนไทยบนพื้นฐานภูมิปัญญาและทรัพยากรท้องถิ่นเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีในการนำภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยมาใช้และถ่ายทอดอย่างเป็นระบบโดยผลิตบัณฑิตทางด้านการแพทย์แผนไทยให้มีองค์ความรู้มีความสามารถในการบำบัดดูแล,แลและรักษาโดยให้บริการแบบองค์รวม มีคุณธรรมจริยธรรมเจคติที่ดีต่อก,การแพทย์แผนไทยการศึกษาค้นคว้าวิจัยและนําความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยที่ได้รับมาใช้ในการบริการประชาชนให้มีสุขภาพที่ดีสามารถนําความรู้ไปสร้างสุขภาพสร้างงานสร้างเศรษฐกิจก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของความเป็นไทย หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงสาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรมหลักสูตรที่ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานด้านเทคนิคเภสัชกรรมโดยประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านเทคนิคเภสัชกรรมเทคโนโลยีและศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องสามารถในการใช้เหตุผลคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาและจัดการทรัพยากรในการดำเนินงานได้อย่างมีคุณภาพ เพื่อให้บริการสาธารณสุขทุกระดับด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์เพื่อสามารถทำงานร่วมกับสหวิชาชีพตามบทบาทหน้าที่ของเจ้าพนักงานเภสัชกรรมนอกจากการผลิตกำลังคนด้านสุขภาพที่มีคุณภาพตอบสนองระบบบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขวิทยาลัยยังมีการสร้างองค์ความรู้นวัตกรรมทางด้านสุขภาพ เพื่อพัฒนาสุขภาวะของชุมชนเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตบุคลากรแบบสหวิชาชีพเพื่อตอบสนองความต้องการของระบบบริการสุขภาพนอกจากนี้วิทยาลัยยังจัดให้มีทรัพยากรที่เพียงพอต่อการศึกษาของนักศึกษาและบุคลากรแหล่งเรียนรู้ต่างๆมากมายอาทิห้องสมุดห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์แผนไทย สถานที่ออกกำลังกายพื้นที่ธรรมชาติอันร่มรื่นแหล่งเรียนรู้ด้านสมุนไพรสวนสมุนไพร12กลุ่มโรคเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิฐานที่ราชากรมสมเด็จพระเทพ,พร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชากุมารีในเนื้อที่กว่า7ไร่ประกอบด้วยสมุนไพร320กว่าชนิดเพื่อให้นักศึกษาและผู้ที่สนใจเกี่ยวกับสมุนไพรได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ โรงตากสมุนไพรจากพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดกลางโรงผลิตยาสมุนไพรและยาแผนไทยเป็นแหล่งผลิตยาให้กับวิทยาลัยและให้นักศึกษาได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริงวิทยาลัยไ,ได้มีบริการสาธารณาสุขแก่ชุมชนคลินิกบริการชุมชนเพื่อเป็นการคืนบริการแก่ชุมชนใช้เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์ให้แก่นักศึกษาอาทิคลินิกทันตกรรม ให้บริการแก่ผู้ป่วยในทุกเพศและทุกวัยให้บริการดูแลและป้องกันการรักษาและฟื้นฟูสุขภาพในช่องปากสำหรับผู้มาใช้บริการมีบริการทางด้านการแพทย์แผนไทยโดยการตรวจรักษากับแพทย์แผนไทยที่มีใบประกอบโรคศิลป์โดยกรรมวิธีต่างๆดังนี้จ่ายยาสมุนไพรนวดไทยรักษาตามอาการประคบสมุนไพร อบสมุนไพรและสปาหรือสถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชนให้บริการจ่ายยาโดยผู้ประกอบการที่มีใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยและจำหน่ายยาแผนโบราณยาสมุนไพรไทยเวชสำอางสมุนไพรของฝากทุกประเภทเพื่อบริการสุขภาพที่ดีแก่ชุมชนร้านยาแผนปัจจุบันให้บริการจ่ายยา โดยผู้ประกอบการที่มีใบประกอบวิชาชีพทางเภสัชกรรมให้บริการให้คำปรึกษาเรื่องการใช้ยาแก่ผู้รับบริการรวมถึงจำหน่ายยาแผนปัจจุบันและผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพด้านการทำนุบำรุงศิละปะวัฒนธรรมทางวิทยาลัยยัยงได้ร่วมกับสโมสรน,นักศึกษาจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพนักศึกษาเช่นกิจกรรมรับน้องใหม่ กิจกรรมรับน้องขึ้นเขาเพื่อส่งเสริมความสามคัคคีความอดทนให้แก่นักศึกษาทุกหลักสูตรทุกชั้นปีกิจกรรมทำบุญตักบาตรอบรมจริยธรรมให้กับนักศึกษาเพื่อเป็นการส่งเสริมพุทธศาสนากิจกรรมแข่งขันกีฬาให้กับนักศึกษาเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีด้านกายและจิตใจมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ รูอภัยและห่างไกลยาเสพติดวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลกสถาบันที่ผลิตบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรโดยสร้างคนจากชุมชนเพื่อตอบสนองระบบสุขภาพชุมชนด้วยการบริการสุขภาพด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์